ความเป็น natural ที่เป็นธรรมชาติ แต่
Natural
ในความเป็นธรรมชาติของเรานี้ก็คือ เราไม่ได้เน้นให้เป็นสีเขียวนะ
ครับ
ก็คือสังเกตได้ว่าเราอย่างที่เห็นว่าเรามีฮวงจุ้ยของเรื่องนาฬิกา ก็คือศูนย์กลางของจักรวาลที่ อาจารย์ได้แนะนำไปนะครับ ก็คือในมันวงกลมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับธาตุไฟนะครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อเราใช้เป็นสีเงินเนี่ยครับมันก็เลยน่าจะใช้ได้ซึ่งเหมาะกับคนน่าจะมีความสนุกสนานของธาตุนั้นด้วยครับ
ครับ เหยียบมาลูกไม่ต้องกลัวพี่เหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
แล้วก็ เนี่ยครับอยากจากพรมเนี่ยครับก็ คอนเซ็ปต์ก็คือประมาณว่าเป็นน้ำครับผมก็จะสังเกตเห็นรูปลักษณะ
ครับ
แล้วก็สีก็คือจะมีสี น้ำตาลครีมๆก็จะเป็นโทนที่ออกเป็นโทนดินครับ แล้วก็เป็นน้ำครับผม
ครับ อืม
ก็โดยรูปแบบเนี่ยครับก็คือมันสามารถเหมาะกับทุกวัยไปจนถึง ช่วงคนทำงานก็ยิ่งเหมาะสมเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ที่ เราอยากให้มันมีความ มันในเรื่องของธาตุไฟกับธาตุน้ำเนี่ยครับเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยเราใช้ธาตุน้ำมากกว่า
ครับ อือหือ
ครับเลยโดยเรื่องของธาตุไฟเนี่ยเราเลยมีเรื่องของสีส้มเข้ามา
ครับ
ซึ่งให้มันดู
ดู balance ดูสดใส
สดใสครับผม
ดูให้มัน balance กับสีต่างๆให้ดีครบมีอักจิ๊กจ้า
ครับผม ก็สังเกตได้
น่าจะนุ่ม นุ่มนวลนุ่มลึกใช่ไหม
ครับผม
พี่รู้สึกพี่นั่งแบบนี้พี่ก็สบายดีนะ
ก็นะครับก็จะมีนะครับแล้วก็อย่างหมอนก็เป็นเรื่องของลายใบไม้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของ natural เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ช่วยบำบัดครับ
ครับผม
ก็คือห้องที่ดีก็คือสุขภาพที่ดีได้ครับ
ห้องที่ดีคือสุขภาพที่ดีนี่คือคำสรุปของกลุ่มทีม
In Advance ครับ
In Advance นั่นเองนะจ๊ะน้องๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่จ้า